สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่สายด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด IMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่สายค่ะ แล้วก็ครอบครัวของพี่สายด้วยว่าซื้อรถกับพี่เก่งเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งบริการดีมาก
ก็ บริการดีครับสะดวก แล้วก็เรื่องการจัดส่งไฟแนนซ์ก็โอเค เรียบร้อยดี
อ๋อ
ถึงที่บ้านเรียบร้อยดี
อ๋อไฟแนนซ์ก็คือไปถึงที่บ้านเลย
แล้วก็ตั้งแต่ออกรถก็เนี่ยมารับรถเลยไม่ได้มาดูอะไรเลยครับ
อ๋อตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ
มารับรถอย่างเดียว
โอเคครับ
โอเคเลยค่ะ
บรรยากาศภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะบริการดี take care ดีค่ะ
โอเค เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดอาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ขอขอบคุณพี่สายแล้วก็ขอบคุณคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวพี่สายด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ